เตะนี่แล้วแล้วเนาะ ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยบอกอร่อย
อื้อหือสุดยอด
โอ้สองโปเลย แสดงว่าไม่อร่อยจริงๆ
เหี้ยจริงๆเหรอ
โอ้ เหี่ยวใหม่ทุกคนเอ้ยลืมปลดล็อกตัวนี้ออก เหี่ยวบททำงานเสียดายดิ นาย เรียบร้อยทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลเด้อทุกคน ตอนนี้ อยู่ป่าหาก็เป็นมื้อแรกเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราเดินทางมาพอดีฮอด ฮอดที่ประมาณ เก้าโมงหรือสิบโมงนี่แหละ ก็พากันนอนเลยแล้วก็บ่ได้ทายต่อเลยนะ อันนี้ก็เป็นช่วงเช้าทุกคน ทีมงานก็ตื่นหมดแล้ว เมื่อคืนนี้ต้มหน่อไม้ไว้ก็ไฟจนดับ หน่อไม้กับบ่ทันสุกบ่ทันจืดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่นอนกัน ฝนตกลิ้นหมดคืนเลยทุกคน ทีมงานนอนในรถ ต้มไว้เมื่อคืนนี่ปลาตัว ไฟก็หลับปะมันเลยบ่จืด
บ่มีไผสนเลย
มีไฟชนน้ำ
บ่สนน้ำเขาเลย
มันจะก้นอย่างเดียวนะ เจนเห็นก้นก่อนมืออีกมา
อ้าคอก็แห้งหิวก็หิวท้องก็อยากปากก็หิว ปอตัวหน่อไม้นี่จืดอยู่วะเนี่ย
ตาบุญเงินมาปอนให้
จืดแล้ว อ่าตัว
ตาบุญเงินมาปอนให้คืนกี่ที่หมออยู่
เขากินอยู่
ตื่นนี่ไปกินข้าวเลยนะ
ฮะปนกบนะบ่
มีนะ
แม่ตัวทางล่างไงก็เลย เอาไปเยอะไหมนะ
อะไรในได้อันนี้คือใส่ไปทีละอย่าง <laughs> มิแต่ลืม
ได้แน่
ปนกบมันลืมใส่หมักเผ็ด
เตะเนาะ
ได้นี่ตำแล้วสิออกปัดลืมไปหน่วยอีกใส่ไปหน่วยอีก
เอาสบายเลย
โอ้โหน้อย เอเล่เลย
เป็นตาแสบ
ชิมมึงด้วยบ่ไก่บ่ไก่แม็กชิมเลยบ่ไก่
ท่านเกือบบ่ได้กินหรือบ่
เตะนี่แล้วแล้วเนาะ ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยบอกอร่อย
อื้อหือสุดยอด
โอ้สองโปเลย แสดงว่าไม่อร่อยจริง
เหี้ยจริงๆ
พักเน่า
ๆพักก็ลืมอีก มีแต่แนวลืมเนาะ
บอกแล้วเราก็
บัดกินแล้วเดี๋ยวจักกินลืมยังอีกเด้อบัดนี้
ลืมกินน้ำเอาไม่กระดาษนี้แล้ว
ขึ้นดิ
ครับทั้งพี่ก็อันปิ้งเขียด
หมดก็ไปเลยไปเลยนะ หมดเขากองไฟเลย
ได้เมื่อคืนนี่นอนผู้เดียวป่ะจ๊ะ
แม่น
อ๋อ
เดียว
เบฝันดีอยู่บ่
บ่นะบ่ได้ฟันหยังนะ
บ่ได้เจอบ่ได้เจอหยังเลยบ่ได้ฝันหยังเลย
บ่
จนแจ้งฝนตก
แม่น หาเรื่องแม่หมักแม่หมักโน้เนาะ
เดี๋ยวกินข้าวนำกันเลย กำลังแจวกบ
มันแสบน้ำอันนี้ใส่พักเด้
หมอนะมันก็ บ่มีกำลังใจอยากเฮ็ดเลยแล้ว เจ้าทาย
ตาซอยพักบ่
ต้มไม่ต้องชื่อไปแล้ว
บ่ได้
เอาพักมาช่วยอยู่ด้วยวันนี้
กับบังคักๆได้มันแสบน้ำซอยพัก
กินข้าวเช้าทุกคน กินข้าวเช้าหรือกินข้าวแรงอันเดียวกันเลย
มาน่ะ เกิดนั่น
เอิ้นเลย
มา
ปิ้งเนื้อจุ่มเพิ่ม
มันกินได้ไหมนะนะนะ เห็นแล้วมัน
ลองนะ โอ้ยกินดิบดอกแสบ
ชิมมึงแล้วลูกนะ
คนอัน
ชิมมึงเนาะ
มันก็กินเลยลอง ดีใจว่ามันต้อง
ออกรสชมเนาะ
ตอนนึงก็บอกเขาหรอ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่แรงเราหนึ่ง
อันนี้ยังไม่
กินเล็บหนัก อันนี้ยักต้มหมดละ
เราเฮ็ดไปแล้วมันอยู่เชียงทิ้งไผ่ใช่
ปิ้งเพียด สองตัว
เรากินเขาเย็นก็ ท่านแล้วไปห้องกินเลยครับ
สำคัญจริงนะ
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะได้ออกไปหาลัดเช้าทุกคนเมื่อนี้ ซ่าในจังหน่อยเพราะว่า ฝนตกตั้งแต่ดึกๆพุ่นแหละ <coughs> หากระเช้าแล้วก็ได้กินข้าวนี่แหละไป จะได้กลับไปหาเลาะรุ่นน้ำกันแต่ว่ามาเข่ากันตอนนี้ ออกมาหาเลาะแล้วทุกคนเฮากัน ยังบ่พอยังเลยทุกคน ตอนนี้เรากำลัง เลาะไปยามแห้วเฮาใส่ไว้นะตั้งแต่ ขึ้นป่ารอบก่อนนี่แหละทุกคน ใส่แห้วป่าไว้นะ แห้วเฮาใส่อยู่ลุมนี่เดี๋ยวลงไปยามก่อนทุกคน กอกอกทุกคน เบิ่งทุกคนหมูกินมัก กินหน่อไม้นะใหม่นะ ประมาณเมื่อวานเมื่อซืนนะ เดี๋ยวไปเบิ่งแห้วเฮาก่อน เมื่อกี้น้ำก็หอกมาบ่ทันทุกคนเลย โอ้แห้วหมู ลั่นทุกคน โอ้ยลั่น แต่ว่าแห้วบ่ทำงาน คือเป็นจังซั่นวะ โอ้ ใหม่ทุกคนเอ้ยลืมปลดล็อกตัวนี้ออก แห้วบ่ทำงานเสียดายดิ น่าจะเหยียบเต็มๆแล้วแหละนี่ถือแน่นอน โอ้ย เสียดายเด้ ผิดพลาดนะทุกคนเด้ ลืมปลดล็อกตัวนี้ออกเนี่ย ความขี้ลืมของตัวเองทุกคนเลย ลืมปลดไล่มันออก <laughs> มันเหยียบแต่ว่ามันบ่บ่ทำงานนะ โอ้เสียดายเลย บอนนี้เหมาะขนาดเพราะว่ามันเที่ยวมากินหน่อไม้สองกออยู่ถึง อาศัยเป็นทางมันตัวนี้นะ เสียดายขนาดทุกคนเอ้ย มีแต่บอลมันกินในแถวนี้ไปเบิ่งกัน นี่ทุกคนหอยหมูนี่ หอยใหม่ๆเลยนี่นะ แสดงว่าหมูนี่อยู่บ่ไกลจากแถวนี้หรอก นี่หอยมันเริ่มมาจอบกินมากระบกแถวนี้แล้วได้ เรียบร้อยทุกคน นี่ เห็นแต่ขี้ชบถือขี้ชบโลดวะ คือมาแม่นแท้ ดนแล้วบ่ได้ บ่ได้เข้าป่าทุกคน หาของกินก่อน ปาด อ่ามันๆเลยทุกคน นี่ตัวงามเลย เสียดายหมูเหยียบแห้วแต่ว่ามันลั่น แห้วตัวแห้วมันบ่ลั่นแต่ว่า ตัวดีดมันดีดแล้วแต่ว่าเราลืมปลดล็อกมันบ่วงมันเลยบ่แยกนะ สบอเสือปอตัวถือ ปอหมูเหยียบทุกคนนะ เลาะอีกก่อน เลาะเลาะขึ้นแต่ตะพังตัวนี้ก่อนทุกคน ปอตัว ตอนนี้สายแล้วแต่ว่ามันยังมืดฝนซื่อๆ เลาะเมื่อก่อนทุกคนเลย ป้าตัวเลาะออกมาแต่นี่ก็เมื่อยเลย จนยัง เที่ยงแล้วตอนนี้ เที่ยงครึ่งเลย เลาะเมื่อก่อน เลาะไปใช้แคมป์หรือว่าที่พักพู้นแหละ คลิปกับบ่ทันลงทุกคนเลย โอ้มัวแต่ไปหากินมันก็ลงช้าในคลิปกะ ทีมงานลงไปก่อนแล้วคลิปหนึ่ง จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อทุกคน โทรศัพท์ก็มันโลเลย ลงคลิปก็ช้าในจังหน่อยละ เสียงน้ำไหลตะตาดอยู่ ตอนนี้ก็มาไกลยังฮอดแคมป์นะทุกคน จักสิมีไผแหน่มาก่อนนะ ยังบ่มีใครมาเลย สิบสองโมงอะ ข้างโหดเขาไว้ ไฟไหม้หวดเขา
อืม
ไฟไหม้หวดเขาเลย
เจ็บท้อง
เจ็บท้องเลย เสร็จ ยังไม่มีใครมาป่ะ
มาเลย
ใครมา
เขาไปเลย อ๋อตอนจะไปเวียดนามเจ็บท้องจนตายไม่ว่าเลย
เลย เป็นยัง
โอ้โห
ไผเนี่ยมา
เขาสองคนนั่นแหละ
ไผ
เขาบักตากับลำลอย
เออ โอ้หากันหนึ่งข่าววะ
หนึ่งก็โดนได้นะ
บ่ได้ไปเลาะ บ่ได้ไปเลาะบ่ เดี๋ยวเราจะเฮ็ดครัวกับห้องนี่แหละทาทีมงานมาจะหน่อย จะได้ตัวเดียวปืนเพ่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดครัวกับหอกทานะเพราะว่าตอนนี้สิบสองโมงละสิบสองโมง ห้าสิบแล้วใช่ปะ สิฮอดบ่ายแล้วทุกคนนายพรานใหญ่นะยังบ่ได้มาเลย เดี๋ยวเราเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทา เพราะว่าเขาก็หากันหนึ่งก็อยากสุก เดี๋ยวเฮ็ดครัวก่อนทุกคนเลยนี่ เดี๋ยวท้ายข้าวซุปก่อนจังเอาน้ำตัวนี้ลวก ลวกง่ายเลย มาเบิ่งทางต่อทุกคน ใช่
นี่ ไป ไปไปไป
ใช่
นี่
เออ เออ นะ มันก็แมลงไปแล้วเนาะมัน จูดเอาผัดแมวมันมาหากิน สีนำเอาหันติเนาะ คันคำเจอแค่นี้ นี่ กำลังก่อหั่งโอ้หั่งยังสีใหญ่อยู่เด้นี่
อันนี้
ห่านอันนี้เป็นห่านย่างย่างสิ้นทีมงานรอบก่อนนี่เด้เนี่ย รอบนี้ยังบ่มีหยังย่างใส่เลยเด้ เดี๋ยวเฮา คั่วกระหอกก่อนทุกคน ทีมงานนายพรานใหญ่นี่คือสิ บ่ได้ยิงสัตว์น้อยเลยเราก็เลย เอาอาหารมาไว้ก่อนคนเพราะว่าเราลงไปอะ บ่ได้ไปทางเดียวกับนายพรานใหญ่ไปเลย เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกินท่า เราจะ อ่าออมกระหอกหรือว่าครัวนี่แหละประมาณนี้นะ ย่านอาหารบ่พอกินหน่อไม้ต้มใส่นำกันเลย ใส่เป็นผักเป็นหยังไปเลย เฮ็ดแนวใดก็ได้ให้มันพอกินทุกคน พอกินอยู่ดอก ใส่ส้มงอบแงบ ส้มอันนี้ใส่หลายก็บ่ บ่ผิดนะ ซิมเบิ่งก่อนมัน คาดว่าน่าจะได้ที่แหละทุกคน ซิมเบิ่งก็หอกเขาบอกมันเปื่อยหรือบ่ ซิมเบิ่งรสชาติก่อน อ่าตัว สุดยอดเลย อืม แซ่บแล้วนะ เดี๋ยวให้มันเปื่อยอีกหน่อยหนึ่ง เอาหน่อไม้ลงเพิ่มอีกทุกคน นี่ เป็นแกง หน่อไม้ใส่กระหอกเลยนะ เดี๋ยวเราจะตักกินก่อน สี่คน
พยายามครับ
อ่าตัวผุดล็อกล็อกเลย อันนี้มาเลย มีพันใหญ่มาแล้ว อ้าวพอดีพานแน่นก็มาพอดี เนี่ยได้
เอาไปกิน
พอได้กิน เจ้าบ่ยิงนะ
นี่ไงเท่ง
ตะเหาะ
มาปอก
เออ
มาปอกกินให้ มันก็เห็ด
เดี๋ยวว่าในพานใหญ่ฉันเนาะ
ไม่ได้เจอพี่เดินในพันให้เพิ่นน่ะ
พ่อในพานใหญ่อยู่บ่
บ่
บ่พ่อเพิ่น
ผ่านต่อใกล้ก็ได้
โอ้ยบ่เอานะในพานไก่ฮะ อันนี้ก็ช้ำ ช้ำแกงกระหอกใส่น้ำไหม้ น้ำไหม้เรือมื้อเช้านี่ใส่น้ำกันม่วนเขาเลย
ข้าวในดอนนี่เว้ยย่างวัน
เอา มามาทุกคนมากินข้าวนำกันก่อน บ่ไก่กันยังบ่เห็นจักไปทางใดแล้วเอาเดี๋ยวกินข้าวก่อนเฮากัน ช้ำแกงน้ำไหม้แล้วนี่ก็ เผื่อทีมงานยังบ่ได้มากินบ่เบิดดอก กินหมดก็นึ่งไว้ เอาเบิ่งข่าวบ้านเขาเนาะ
สามโมงทำหน้า
ฮะ
สามโมงอะไรทำหน้า
ไป
ทำหน้า
กินข้าวแล้วบ่ายๆยังจะกูฝนตกอีกครับนะ โอ้ทุกคนเลย เอ้า ฮ้อนเอาเอา
พยายามไหมว่า
อยู่ในแห้งฮ้อน โอ้โห ฮะ จะได้กะ ถ้าเบิ่งทีมงานมาอีกจะ เป็นอะไรในพานใหญ่เพิ่นยังบ่ได้มาครับวันนี้ นี่บ่ายสองแล้วได้ทุกคน ยังบ่ได้เห็นมาอยู่ จะไปกินจะไปอยู่บอนใดนะ คลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิได้มอดไว้ส่ำนี้ทุกคน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ